สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตชุบช็อกโกแลตนะคะ หั่นสตรอเบอรี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ผสมกันกับโยเกิร์ตใส่น้ำตาลนิดหน่อยถ้าชอบ ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็หยอดแบบนี้เลยค่ะ หยอดพอประมาณแบบนี้เลยค่ะ พอคำแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ freeze ให้เขาเซตตัวนะคะ ระหว่างที่รอเขา freeze เซตตัวเราก็มาทำช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตคือดำนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ตุ๋นนะคะ ตุ๋นให้เขาละลายแล้วก็เอาสตรอเบอรี่ที่ freeze แล้วนะคะ มาชุบๆๆแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะแล้วลองมาทานดูนะคะ เป็นของทานเล่นค่ะ อร่อยค่ะ ไม่แนะนำให้ออกมาไว้นานนะคะ ถ้าเกิดทานไม่หมดให้ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เดี๋ยวโยเกิร์ตจะละลาย สวัสดีค่ะ